หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า มาจ้ากินข้าวนำกันจ้าหวัดดี กินข้าวกับลาบจ้ะมื้อนี้ วิธีเฮ็ดบ่ได้ให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าฟ้าวๆจ้ะ กินแล้วก็สิเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน ผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีแค่นี้จ้ะมื้อนี้ ฟ้าวๆฟ้าวกินฟ้าวไปแล้ว <laughs> มาจากข้าวเหนียว มาจ้ะมามากินนำกันจ้ะ ฟ้าวจะฟ้าวมื้อนี้ ฟ้าวกินฟ้าวไป <laughs> คนทำงานอย่างพวกเรา มาจ้ะมากินนำกัน เฮ็ดฟ้าวๆจ้ะ พริกปลูกเองจ้ะแดง อืม อือหือ เห็นว่าลูกน้อยๆสิเผ็ดจ้ะเผ็ด เผ็ดจ้ะเผ็ดยอมรับว่าเผ็ด <laughs> ลูกไปโรงเรียนมื้อนี้สามีไปทำงานที่ทำงานจ้ะไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ทำที่บ้าน ก็เลยได้นั่งข้างล่าง มองฉันก็ได้ขึ้นมาข้างเฮียนจ้ะ อ๋อพริกไม่หน่อยๆนี่เผ็ด เอาจะคำบ่จ้ะ <laughs> ฝากให้หลายวิธีทำกับ บ่ได้ทำให้เบิ่งเลยจ้ะ มันฟ้าวจ้ะฟ้าว แล่นไปว่าสิไปร้านจีนนำเลยบ่ได้ไปซ้ำฝนมันตกไหมจ้ะ อากาศก็จักจั่งใดเลย เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดออก ตามบ่ทันแล้วจ้ะ อากาศตามบ่ทันแล้ว อุบาทอุบาย ภูมิใจได้จ้ะเนี่ย <laughs> ปลูกพริกเป็นหน่วยอยู่ฮอลแลนด์ ปีที่แล้วปลูกต้นบักใหญ่จ้ะบ่เป็นหน่วย ปีนี้เป็นหน่วยจ้ะ บ่ทันได้ตายนำยังเหลืออยู่จ้ะ ปีที่แล้วใบนี่ยังอลูอลาเลย ปีนี้ต้นน้อยๆแต่เป็นหน่วยจ้ะต้นพริก ภูมิใจเด้เนาะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮาผู้ใดมีคอนโดเขาขึ้นไปปลูกเทิงดาดฟ้าเนาะ อันนี้ก็มีดาดฟ้าจ้ะแต่เขาบ่ให้เฮ็ดอิหยัง แล้วก็หนาว มันบ่คือบ้านเฮา เจ้าก็ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายจ้ะ ถ้าบ่มีเวลาก็กินมื้อเดียว กินตอนบ่ายๆแล้วเลยจ้ะ ไปกินอีกเทื่อตอนสี่ทุ่มจะเลิกงาน เลิกงานมาจั่งกินอีก บ่มีหยังกินหรูหราคือเขาดอกจ้ะ มีแค่นี้ล่ะ ช่วงเวลาต้องประหยัดจะต้องประหยัด ทำงานไปทำงานมาไม่รู้หวยจะออกที่ลาวตอนไหน ต้องประหยัดไว้ก่อนจ้ะ กินอะไรได้แล้วก็กินไปก่อน ให้ผ่านโควิดไปก่อน นะเมื่อไหร่มันจะผ่านก็ไม่รู้เนาะ รอ เนี่ยร้องเพลงนั้นได้แต่รอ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  <laughs> เฮ็ด YouTube ก็รอรอรออยู่นี่จ้ะ <laughs> แต่ซุมื้อซุมื้อถ้ามันบ่หลุดมันก็ดีเด้เนาะจ้ะเนาะมันก็สิมีกำลังใจ แต่ทุกวันทุกวันนี้มีแต่หลุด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 โอ้ย หมดแรงเลย แต่ก็จะสู้ ทำ รู้สึกว่าตัวเองชอบ ชอบชอบจะชอบทำ เหมือนมีเพื่อน แต่ถ้าสามีอยู่บ้านก็เมียฉันเป็นบ้าแล้วคุยอยู่คนเดียว <laughs> เมียฉันติ๊งต้องแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ พอเรามาอ่านคอมเมนต์น่ะใจชื่นชื่นบาน ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ หรือว่าเราชื่นใจเพราะเราเจอยังไม่เจอคอมเมนต์ที่ร้ายแรงรุนแรง <laughs> ไม่เจอเนาะค่ะเนาะไม่เจอคอมเมนต์แบบนั้นเนาะ ลงเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเราก็ต้องเดินไปด้วยกัน เราจะไม่คอมเมนต์ดีไม่ดีนะ ทุกคน เราจะคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆให้กัน โอเคค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการ กดไลค์กดแชร์ ฝากน้องใหม่นำด้วยคนด้วยจ้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า